สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโค้งสุดท้ายแล้วนะ
ดูใครหน่อยนะ
จะหมดแล้ว โอ้ย สวัสดียามเช้าครับทุกท่านครับนะเข้าสู่โค้งสุดท้ายของ การท่องเที่ยว นะในส่วนของภูลมโลแล้วนะครับ เช้านี้ก็อุณหภูมิดูฮะ นะครับ ดูอุณหภูมินะฮะเช้านี้
เลข มันไม่สิบ
ของใคร
นะเอากล่อง เลขร้อย ของร้อน ร้อย
อุณหภูมิเช้านี้นะครับลุงลงให้ดูแล้วนะฮะนะ แปดสิบใช่ไหม
เจ็ดสิบแล้วพี่
ลุงลงให้ดูแล้วนะครับสิบองศาสำหรับเช้านี้
สามสิบบาทเมื่อวาน
ต้องใส่อันเดียวกันเนี่ย
อ่ะ น่าจะเป็นอันนั้นแหละ
นี่ขนมอะ
ไม่รู้เป็นขนมหรือเป็นอะไรไม่รู้
การออก ใครเข้ามาดูแล้วบ้างครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเช้านี้กับอุณหภูมิคอยชะโงกมองอยู่เรื่อย นะฮะตอนนี้สิบองศานะครับณที่ทำการอุทยาน นะครับณที่ทำการอุทยาน นะครับสิบองศา นะ สิบองศาแท้ๆเลย นะฮะตรงนี้สิบองศานะครับต้องคิดถึง อันนี้อะไร
นั่นไงที่แรกพี่
อ๋อนะฮะ ขนาดตรงที่ทำการสิบองศานะครับแล้วตรงส่วน ส่วนยอดภูจะเท่าไหร่นึกไม่ออกจริงๆนะครับก็เป็นถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับแนะนำกันเลย นะ ไม่โกหกกันแล้ว ไม่มีโกหกกัน แล้วจัดรายการทั้งที นะครับพ่อแม่พี่น้อง คนที่นิยม นะนิยมส่วนของ ดอกไม้สวยๆ ตอนนี้เข้าสู่ โค้งสุดท้ายของการชมดอกนางพญาเสือโคร่งแล้ว นะครับเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะ เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเพราะตอนนี้ทุกแปลงนั้นเริ่มติดใบ นะฮะเริ่มติดใบ ความสวยงามก็อย่างที่ลงให้ดู นะครับในเพจของลุงแว่นร่องกล้าพาเที่ยว นะก็ ไม่ได้โกหก พูดเอาความจริงมาใส่กันเลย นะว่า ความหวังของแปลงสุดท้าย ก็ริบหรี่ไปทุกที อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับต้องบอกเลยอยู่ยังไงอย่างนั้น เป็นปุ่มเป็น ปุ่มอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับนะ ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย นะครับเช้านี้มากินขนมกันดีกว่า นะครับ เหนื่อยใจ นะครับสำหรับ คำว่าดอกไม้ ก็ มีวันโรยลานะครับ วันนี้ก็เลยมา ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวกันหลายท่านเตรียมตัวมาแล้วนะครับบอกว่าเออ มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น ก็จะขึ้นไปชมกัน นะครับแต่ความเป็นจริงของแว่นก็คือ ดอกน้อยมาก นะครับเหลืออยู่แค่ บางส่วน นะครับบางส่วน บางส่วนของ ของแปลงแต่ละแปลง นะครับโดยแปลงที่สามนั้นเหลือนับต้นได้เลยนะครับแปลงที่สามนี่คือแปลงตรงบริเวณที่ลงจากจุดชมวิวมาเนาะใครใครเคยมาจะรู้เลยว่า แปลงที่สามก็เป็นยังไงแปลงที่สามเนี่ย นะครับ แต่ส่วนแปลงที่สี่นั้นก็กลุ่มหนึ่ง นะฮะแต่ดอกเข้มอยู่เนี่ยมันก็ขายได้ตรงนี้ละแปลงที่สี่ นะฮะแปลงที่สี่ นะครับก็ยัง ถือว่า ชมว่าพอไหวนะครับพอขายออก ส่วนแปลงที่ห้านั้นก็ แปลงที่ห้า แปลงที่ห้านั้นก็ เริ่มบางลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ก็มีต้นหนึ่งที่อยู่ตรงที่ เขาเรียกบันไดถ่ายรูปอะเนาะ ก็มีอยู่ตรงนั้น นะครับ ส่วนแปลงที่เจ็ดไม่ต้องพูดถึงเลยที่เข้าไปมาเห็นถ่ายรูปลงกันอยู่เนาะ นะฮะก็สถานการณ์กิ่งก้านเป็นยังไงก็อยู่อย่างนั้นไม่บานเพิ่มนะครับ ทางเราก็งงๆ ทั้งที่อากาศเย็นๆครับ วันนี้สิบองศา ลองดูใน Facebook ของลุงแว่นลองเข้า Facebook ผมนี่มัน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 ไลฟ์ไหมนะ
อืม
นะครับทั้งที่ อากาศเย็นเย็นเย็นจนหนาวเยือกจนจับใจ นะครับแต่ดอกก็ยังสะดุดอยู่ นะฮะดอกไม่ ไม่ยอมบาน เป็นปม <coughs> คล้ายๆก้านไม้ขีดเหมือนเดิม นะครับ ไม่โชว์ใช่ไหมไม่เด้งอ่ะ
ไม่ฉีด
มันเข้าไป Facebook ผมอ่ะ ผมค้นหา วันนี้เฟซใน ในแอป เพราะว่าจะลงแทรกภาพได้ ลุงแว่น
อืม
ทำไมไม่ขึ้น ขึ้นไหม
ยังไม่ขึ้น นี่มั้ง ไม่ใช่ โอ้ยี่สิบชั่วโมง ไม่ใช่
สิบชั่วโมงอ่ะนะ
มันต้องขึ้นด้านหน้านี่ไหม
อืม
มันขึ้นเลย
ไม่ขึ้นใช่ไหม <coughs> ไม่ขึ้นฟีดอ่ะ ไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
มันขึ้นเลย
จะเปลี่ยนใหม่
สัญญาณเน็ตมันไม่ดีนะ ไม่แคบนะ มันติ้วติ้วติ้วเลย
อ่า ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับอย่างที่เราได้เล่ากันมานะครับ ช่วงนี้ก็ ก็คงจะเป็นช่วงวันเสาร์เนี้ย นะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ อาจจะเป็นช่วงสุดท้าย ของการท่องเที่ยว นะครับเพราะว่า ดอกน้อยฮะดอกน้อย สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะครับไลฟ์สดช่วงเช้า นะครับของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าโดยลุงแว่นร่องกล้าพาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างจะ drop ลงมาจนแบบน่ากลัว นะ เมื่อวานนี้สิบสององศานะครับแต่เช้านี้สิบองศา มีลมอ่อนๆนะครับ หนาวมากเลย ยอดภูนี่ไม่ต้องคิดเลยถ้าไม่มีลมเนี่ยยอดภูลมโล ก็น่าจะ ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะ
โอเค
นะฮะ
ไม่มัน
ก็ไลฟ์อยู่นะเนี่ย งงอยู่ นะก็คาดว่า คาดว่านะฮะคาดว่าน่าจะ น่าจะลดลงตัวเลขตัวเดียว นะครับถ้าลมไม่แรงเนี่ยมีแม่คะนิ้งแน่นอน นะครับแต่ส่วนดอกไม้นั้นโรยล่วงโรยโรยลาลงไปทุกทีทุกที นะครับแปลงที่สามนี่ก็งับต้นได้แล้ว นะครับแปลงที่สี่ก็เหลืออยู่โชว์อยู่แค่ประมาณ สามสี่ ต้นนะครับส่วนแปลงที่ห้าก็เริ่ม เริ่ม โรยนะครับเพราะแปลงที่ห้านี่ต้นต้นสูงเนาะ นะครับก็คาดว่าใครที่เตรียมตัวไว้แล้วก็คงมาเสาร์อาทิตย์เนี้ย เห็นนิดเห็นหน่อยก็คงจะไปกัน นะครับคงจะไปกันนะถ้าเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่กันถ้าไปกันก็คุ้มอยู่หนึ่งร้อยบาทสำหรับการ นั่งรถท่องเที่ยวในป่าเขาลำเนาไพร นะครับไปชิมอากาศหนาวเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคอยู่ แต่ดอกไม้ความสวยนั้นไม่ต้องพูดถึงละ นะเป็นแปลงใหญ่ๆนี่ไม่มีแล้วนะฮะ คนก็หวังว่าแปลงขี้เถ้าน่าจะจะจะดีแต่ปีที่ปีนี้ออกมาแล้ว นะออกมาแล้วไม่ยอมบาน นะช่วงสุดท้าย นะครับของของขี้เถ้าเนี่ยไม่ยอมบานนะครับไม่ติดใช่ไหม
ยี่สิบแปด
นะ วันที่เก้าไม่ขึ้นเลย ไม่เข้ารายการนี้แหละจบไปเลย เปลี่ยนใหม่